เทคนิคโกงอายุ 10 ปีนะครับ หลายคนถามผมว่าทำยังไงดีผมอายุจะ 40 แล้วแต่ดูแล้วไม่ค่อยมีริ้วรอย ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับถ้าคุณฟังคำพูดนี้เสร็จปุ๊บคุณพิมพ์เลยว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมองของเราเนี่ยมันส่งผลกับร่างกายค่อนข้างเยอะ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นแค่นามธรรมหรือเปล่าผมก็อยากจะบอกว่าเรื่องนี้มีงานวิจัยแล้วเขาบอกว่าเขาเอาผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวหลายๆโรคนะครับเข้าไปรวมกันโดยการที่จัดบรรยากาศบ้านย้อนกลับไปประมาณ 30 ปีที่แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาพบว่าพอเอาผู้ใหญ่เหล่านี้นะครับผู้สูงวัยเหล่านี้เข้าไปอยู่ในบ้านที่มีตู้ทีวีเป็นกล่องๆสมัยโบราณของเมืองนอก มีบรรยากาศต่างๆ เพลงข่าวสารต่างๆเนี่ยเป็นเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคุณรู้ไหมครับพอเขาออกมาเสร็จปุ๊บเขาสามารถลดยาความดันได้ สามารถลดยาหัวใจได้ สามารถเดินขยับได้คล่องขึ้น อาการปวดเข่าลดลง ผู้ทำงานวิจัยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่พอเมื่อจิตเป็นนายกายก็จะทำตาม พอจิตบอกว่าเอ้ยฉันอายุน้อยลง 30 ปี ร่างกายก็พยายามจะกระตุ้นการซ่อมแซม ให้เหมือนกับเมื่อ 30 ปีที่แล้วทำให้โรคที่เป็นอยู่เริ่มดีขึ้น ใบหน้าที่ดูแบบเหี่ยวเฉา หมองคล้ำก็ค่อยๆดีขึ้น แล้วอาการพวกข้อเสื่อมต่างๆ ก็ถูกค่อยๆเยียวยาดังนั้นเราสามารถหลอกร่างกายให้เด็กลง 10 ปีได้ ถ้าเราเริ่มเข้าใจว่าเราต้องบอกตัวก่อนว่าฉันอายุ 20 ตลอดไป ให้พิมพ์เลยนะครับฉันอายุ 20 ตลอดไป แล้วคุณจะรู้ว่าแค่คุณบอกจิตตัวเองว่าฉันอายุ 20 ตลอดไป ร่างกายก็จะถูกหลอกเช่นกันครับ ดังนั้นรักเพื่อนๆทุกคนนะอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใช่อายุมันเป็นตัวเลขที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา นั่นคือความจริงที่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณอยากสร้างความจริงใหม่ ความจริงใหม่ของคุณจะถูกสร้างโดยการที่คุณบอกกับตัวเองว่าฉันอายุ 20 ตลอดไป รักเพื่อนๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆรู้ความลับนี้ พอรู้ความลับนี้จะได้รู้เลยว่าทำไมผมอายุจะ 40 แล้ว แต่ทำไมดูกระฉับกระเฉงทำนู่นทำนี่เล่นเวท ออกกำลังกายแล้วก็สร้างสิ่งดีๆมากมายนะครับ แล้วเจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม สวัสดีครับ